อุตสาหกรรมการผลิตวันนี้ การสร้างเครื่องบินเจ็ตแบบเบาสุดๆสำหรับคนที่ไม่รวยสุดๆตามด้วยทำอย่างไรจึงจะโค้งกระจกหน้ารถได้โดยไม่แตก และทำอย่างไรการเย็บโค้งและกางจึงจะช่วยให้คุณเหินได้ ก่อนสู่สายตาโลก ทุกวันนี้มันชนะในการเข้าคิวที่สนามบิน เรากำลังพูดถึงการบินด้วยเครื่องเจ็ตส่วนตัว เครื่องเจ็ตแบบใหม่ขนาดเล็กอย่าง Cessna Citation Mustang ทำให้ท้องฟ้าน่าบินมากขึ้น ไม่เหมือนเครื่องบินพาณิชย์ที่ลำใหญ่กว่ามันสามารถลงจอดในสนามบินเล็กๆและไปถึงจุดหมายได้มากกว่าอย่างคล่องตัวกว่า และด้วยราคา สามล้านดอลลาร์ มันอาจจะเป็นคลื่นลูกใหม่ในอนาคต มัสแตงสร้างที่โรงงานผลิตเครื่องบินเซสนาในแคนซัส ลำตัวยาวเพียง สี่สิบสาม ฟุต หรือยาวกว่าเครื่องบินที่พี่น้องไรท์นำขึ้นบินครั้งแรกเพียงแค่ฟุต มันหนักราว แปดพันห้าร้อย ปอนด์เมื่อบรรทุกเต็มที่ หรือเท่ากับรถบรรทุกขนาดใหญ่ การประกอบชิ้นส่วน ห้าพัน ชิ้นเริ่มจากส่วนสำคัญ สี่ ส่วน ห้องผู้โดยสาร ส่วนหาง ห้องนักบิน และปีก ห้องผู้โดยสารลงมาก่อน เมื่อประกอบเสร็จมันจะมีขนาดเท่ารถ เอส ยู วี ทั่วไป ที่นั่งหน้าสองและนั่งหลังสี่ ผนังทั้งสี่ด้านทำด้วยอลูมิเนียมอลลอยที่ดัดได้ อลูมิเนียมชั้นที่สองช่วยเพิ่มความแข็งแรงเป็นสองเท่า แต่ใช้ในบางจุดเท่านั้น เพราะการใช้ทั้งแผ่น จะไปเพิ่มน้ำหนัก ต้องไม่ลืมว่ามันจะต้องเบา ดังนั้นในการเชื่อมแผ่นโลหะเข้าด้วยกัน พวกเขาจึงใช้กาวเหนียวแทนหมุดซึ่งหนัก ต่อไปเป็นการบุผนังด้วยระบบสูญญากาศ ด้วยเครื่องอบความดันไอน้ำ ชิ้นส่วนทั้งหมดของห้องผู้โดยสารถูกส่งเข้าไป ความดันทำให้ผิวติดกันในขณะที่ความร้อนทำให้กาวที่ยึดแข็งแรงยิ่งขึ้น เสร็จออกมาเป็นเครื่องบินเจ็ตที่แข็งแรงและเบาด้วย ขั้นตอนสำคัญที่สุดคือการทดลองและหาจุดบกพร่อง มีการฉีดน้ำใส่ ชิ้นส่วนใหม่แต่ละชิ้นเพื่อหารอยรั่วในการอุด คนงานขันหมุดห้องผู้โดยสารส่วนที่เหลือเข้าด้วยกัน ตอนนี้ก็ถึงส่วนที่เป็นโคนหางและครีบหาง นี่เป็นส่วนที่ควบคุมการขยับขึ้นลงและการเอียงซ้ายขวา โคนหางต้องมีผิวนอกและโครงด้วยแต่มันต้องมีการหล่อแบบพิเศษ และด้วยเครื่องมือที่พิเศษเช่นกัน คนงานทาบแผ่นอลูมิเนียมลงรอบแม่แบบทรงกลม ในขณะที่จอดึงแผ่นโลหะไปข้างๆและยืดออกเพื่อให้ริ้วรอยหายไป ปัจจุบันคนสามคนก็ยกโคนหางหนักหนึ่งร้อยปอนด์ของเซสนาเกือบทุกลำได้ ลองเทียบกับเครื่องเจ็ดสี่เจ็ดดูสิครับ เมื่อห้องนักบินลงถึงพื้น เครนก็ยกชิ้นส่วนอื่นๆที่เสร็จแล้วตามมาเคบินใหญ่และโคนหาง เครื่องมัสแตงดูดีแต่บางอย่างขาดหายไป เพื่อจะบินคุณต้องมีปีก ปีกเครื่องบินมีส่วนบนมนและส่วนท้ายแบนเรียวในขณะเครื่องกำลังบินอากาศที่ผ่านส่วนมนด้านบนของปีกจะต้องเดินทางไกลกว่าอากาศด้านล่างของปีกเพื่อไปที่ขอบหลังตามหลักอากาศด้านบนจะมีแรงกดน้อยกว่าด้านล่างจึงช่วยให้ปีกยกลำตัวหรือว่าบินขึ้นได้ ปีกของเครื่องมัสแตงทำอะไรได้มากกว่าการยกตัวในโลกปัจจุบันไม่ว่าคนหรือของจะต้องทำหน้าที่หลายอย่างดังนั้นปีกยังช่วยในการเปลี่ยนทิศทางเป็นที่เก็บล้อสำหรับลงจอดและเป็นถังน้ำมันจนได้ฉายาว่าปีกเปียกมันเก็บน้ำมันได้ถึงสี่ร้อยแกลลอน เพียงพอที่จะบินได้ไกล หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ไมล์หรือจากนิวยอร์กถึงนิวออร์ลีนส์โดยไม่ต้องหยุดพักเลย และปีกของมัสแตงยังวางในมุมที่ไม่ปกติที่ สิบสอง องศาเพื่อจะบินขึ้นได้เร็วบนรันเวย์ที่สั้น แต่ปีกของเครื่องเจ็ตแบบพาณิชย์จะวางอยู่ที่มุมราว สามสิบหก องศาซึ่งช่วยให้มันบินเร็วขึ้น แล้วการบินขึ้นล่ะมันต้องใช้ทางวิ่งที่ยาวกว่า คานเหล็กหกอันและโครงกระดูกงูทำให้โครงสร้างของปีกดูเหมือนกระดูกของปีกนก แผ่นวัสดุที่อยู่ข้างใต้คือผิวของมัน ภายในของปีกเต็มไปด้วยสายเคเบิลและรอก เหมือนกับเครื่องยุคแรกๆมันใช้บังคับแฟลปและแอเลรอน แฟลปเป็นเหมือนเบลดในขณะบินขึ้นและลงจอดส่วนแอเลรอนทำหน้าที่หมุนและปรับระดับของเครื่องบิน เครื่องเจ็ตขนาดใหญ่จะใช้ไฮดรอลิกทำหน้าที่เหล่านี้แต่นั่นหมายถึงน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นรวมทั้งความผิดพลาดที่อาจมีมากขึ้น แต่สำหรับมัสแตงที่เบาไม่เป็นเช่นนั้น ตอนนี้เครื่องบินลำนี้ต้องการกล้ามเนื้อ ดังนั้นเครื่องยนต์เล็กๆสองเครื่อง แรงขับดันราว หนึ่งพันสามร้อย ปอนด์จึงเป็นพลังที่ต้องการ เครื่องเจ็ตลำนี้จะสามารถบินได้จากศูนย์ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบไมล์ต่อชั่วโมงในระยะทางเพียง สองพัน ฟุต ในที่สุด หลังจากการสร้างอย่างประณีตเป็นเวลาสามเดือนครึ่งมัสแตงลำนี้ก็พร้อมที่จะบิน นักบินนำมันออกมาทดลองบิน เขาใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมงในอากาศเพื่อตรวจทุกส่วนของเครื่องบิน ชิ้นส่วนที่ไม่ผ่านการตรวจจะถูกส่งกลับโรงงาน มัสแตงลำนี้ผ่านการตรวจด้วยความภาคภูมิใจ ราคา สามล้านดอลลาร์อาจจะน่าตกใจ แต่เครื่องบินเจ็ตเหล่านี้คือคลื่นลูกใหม่ในการเดินทางแบบส่วนตัว การซื้อตั๋วขึ้นเครื่องที่คนแน่นก็จะกลายเป็นอดีต ช่วงต่อไปของรายการ กระจกที่แตกช่วยชีวิตคุณได้อย่างไร ตามด้วยเครื่องบินน้ำหนัก เจ็ดสิบ ปอนด์ยกคนหนัก สองร้อย ปอนด์ได้อย่างไร ทุกวันเรามองผ่านมาหลายพันครั้งแต่เรากลับมองไม่เห็นมัน ดูอีกครั้งกระจกหน้ารถของเรานั่นเองครับ สิ่งที่มันให้คือความใส ช่วยประหยัดพลังงาน และก็อาจจะช่วยชีวิตเราได้ เมื่อก่อนกระจกหน้ารถทำจากกระจกธรรมดามันแตกเป็นพันๆเสี่ยงเมื่อเกิดอุบัติเหตุ ปัจจุบันมันกลายเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทั้งนี้ก็ด้วยเทคโนโลยีที่บุกเบิกโดยบริษัทต่างๆที่คิดค้นขึ้นมาใหม่ โรงงานในเพนซิลเวเนียสามารถผลิตกระจกหน้าที่ล้ำยุคซันเกตออกมาโดยใช้วัตถุดิบเก้าอย่าง ส่วนผสมนี้ดูราวกับวิชาเคมี เช่นเดียวกับกระจกทั่วไปทรายเป็นส่วนผสมหลัก โซดาแอชช่วยลดจุดหลอมละลายของทราย หินปูนและโดโลไมต์ทำให้กระจกแข็งขึ้นและทนน้ำ ถ่านหินเล็กน้อยช่วยลดฟองอากาศ ในขณะที่ไอออนออกไซด์ทำหน้าที่เคลือบสี ซึ่งช่วยในการป้องกันแสงแดด มองดูเหมือนพวกเขากำลังทำเค้กแต่เป็นเค้กยักษ์ นั่นคือแป้ง เก้าพัน ปอนด์ ซึ่งจะทำกระจกหน้าได้ราว สองร้อยเจ็ดสิบสาม แผ่น เมื่อผสมกันเรียบร้อยมันก็ถูกส่งเข้าเตาหลอมที่ความร้อน สามพัน องศา หรือร้อนกว่าลาวา ส่วนผสมทั้งหมดหลอมละลายเข้าด้วยกัน เหมือนกับหม้อต้มน้ำ บางครั้งส่วนผสมก็ล้นออกมากองอยู่รอบๆขอบเตา กีดขวางการไหลไม่ดีเลย เพื่อเคลียร์สิ่งกีดขวางนี้ต้องใช้คน เขาคือคนงานผู้กล้าหาญในชุดซึ่งป้องกันความร้อนได้ถึง สามร้อย องศา เมื่อเคลียร์การจราจรติดขัดได้แล้วส่วนผสมก็จะละลายต่อไป และเข้าสู่สิ่งที่เรียกว่ากระบวนการลอยตัว มันถูกค้นพบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อผลิตแผ่นกระจกที่เรียบเสมอและใส แก้วหลอมละลายถูกเทลงบนดีบุกหลอมละลาย แต่แก้วและดีบุกผสมกันไม่ได้แก้วจึงลอยอยู่ข้างบน และแบนลงด้วยแรงโน้มถ่วงขณะไหลไป ด้านล่างของกระจกออกมาบริสุทธิ์และเรียบเนียน ขณะที่ด้านบนถูกขัดโดยความร้อน วงล้อทำการยืดแผ่นกระจกให้ได้ความหนาของกระจกหน้ารถ หลังจากกระจกเย็นลงและแข็งขึ้นมันก็ถูกส่งไปยังห้องตัด หรือพูดตรงๆก็คือห้องทุบกระจก เราไม่สามารถตัดแก้วได้อย่างโลหะหรือผ้า มันถูกขูดโดยวงล้อคาร์บายที่คมมาก สิ่งนี้ทำให้กระจกอ่อนตัวลงพอที่เครื่องจักรตัวต่อไปจะทุบหรือหักให้เป็นรูปทรงที่ต้องการได้ แผ่นที่มีตำหนิจะไปเริ่มต้นชีวิตแบบเดิมอีกมันจะถูกคัดออกไปหลอมใหม่ในชุดต่อไป ช่วงต่อไปของรายการ ทำอย่างไรไวนิลแผ่นบางเท่ากระดาษจึงช่วยไม่ให้กระจกเกือบจะทุบไม่แตก ตามด้วยผ้าและโลหะชิ้นเล็กๆทำให้คุณเหินไปกับนกได้อย่างไร หลังจากหนึ่งวันของการหลอมยืดและตัดแผ่นกระจกธรรมดาเหล่านี้ก็พร้อมที่จะเป็นกระจกหน้ารถในโรงงานอีกแห่งหนึ่งของบริษัทผู้ผลิตกระจกหน้ารถกว่า สองหมื่น แผ่นผลิตจากที่นี่ทุกวัน ก่อนอื่นตัดแผ่นกระจกอีกครั้ง คราวนี้ตัดตามสเปคของรถแต่ละคันที่จะนำไปประกอบ ถ้วยดูดจะทำหน้าที่ยกของหนัก คราวนี้มันยกแผ่นกระจกออกมาจากแผ่นรอง ในสมัยก่อนกระจกนี้ถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้ว แต่ไม่ใช่วันนี้ หลังจากขัดขอบที่คมและทำความสะอาด กระจกนี้ ก็ถูกแปลงโฉมให้เข้ากับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นกระจกกันแดดที่ไม่เหมือนใคร ดังนั้นจึงเป็นบริษัทเดียวในอเมริกาเหนือที่เพิ่มสิ่งพิเศษเข้าไป กระจกถูกนำเข้าไปในอุโมงค์สูญญากาศยาว สองร้อย ฟุต ขณะนี้โมเลกุลของเงินกลายเป็นไอด้วยไฟฟ้าขนาด หนึ่งหมื่น โวลต์ สิ่งนี้ทำให้เกิดประจุไฟฟ้าลบ ผลก็คือมันแทรกเข้าไปในกระจกด้วยความเร็วสูงและกลายเป็นเนื้อเดียวกัน โลหะเคลือบใหม่นี้บางกว่าเส้นผมมนุษย์พันเท่า มันอาจมองไม่เห็นแต่มันอยู่ที่นั่น และจะสะท้อนความร้อนของแสงแดดและทำให้อุณหภูมิในรถลดลงได้มากถึง ยี่สิบ องศา นั่นคือใช้แอร์น้อยลงซึ่งหมายถึงใช้น้ำมันน้อยลงด้วย และประหยัดได้มากเนื่องจากมันเป็นโลหะ กระจกรถบางคันสามารถใช้เป็นเสาอากาศได้ด้วย เพื่อให้กระจกต่อสู้ความร้อนของแดดได้กระจกทั้งสองด้านทั้งด้านในและด้านนอกถูกนำเข้าไปดัดให้โค้งในเตาอบได้โดยไม่แตก ความร้อนทำให้เนื้อกระจกอ่อนและแรงโน้มถ่วงดึงให้มันเข้ารูป และสิ่งนี้อธิบายว่าทำไมกระจกหน้าจึงไม่แตก ก่อนอื่นแยกแผ่นกระจกด้านในและด้านนอกออกจากกัน จากนั้นตัดแผ่นลามิเนตใสที่เรียกว่าโพลีไวนิลบิวทีรันหรือ พี วี บี แผ่นสีคล้ำที่ด้านบน ที่เห็นก็จะกลายเป็นแผ่นกันแดดสำหรับคนขับ นี่เป็นห้องที่อากาศเกือบผ่านไม่ได้ เพราะหากผมแม้หนึ่งเส้นหรือว่าฝุ่นเข้าไปอยู่ระหว่างแผ่นกระจกและฟิล์มพลาสติกกระจกทั้งแผ่นก็จะต้องทิ้ง แม้จะบางขนาดนั้นแต่แผ่นลามิเนตนี้ก็เหนียวมาก มันยึดแผ่นกระจกทั้งสองให้ติดกันช่วยป้องกันก้อนหินและสิ่งอันตรายอื่นๆกระแทกทะลุแผ่นกระจก และมันจะไม่แตกกระเด็นเมื่อถูกกระแทก ในการทำให้แผ่นลามิเนตและกระจกติดกัน จะต้องใช้ความร้อนด้วยการให้ความร้อนอย่างช้าๆจนถึง สองร้อยเจ็ดสิบห้า องศา เพื่อให้กระจกใส มันจะถูกส่งไปอบเป็นครั้งสุดท้ายพร้อมกับเพิ่มความดันเข้าไป กระจกหน้ารถเสร็จเรียบร้อยแต่บางชิ้นเสียสละอย่างยิ่งใหญ่แทนเพื่อนๆ อย่างไรเหรอ ทดลองให้ลูกเหล็กขนาดห้าปอนด์หล่นใส่ เป็นการจำลองเหตุการณ์เมื่อศีรษะคนกระแทกกระจก อ้าว ถ้ากระจกยังติดกันอยู่ กระจกนิรภัยนี้ก็ผ่านมาตรฐานของสหพันธ์ มันเป็นการทดลองที่เราไม่อยากทำซ้ำในถนน แต่ก็ดีที่ได้รู้ว่าเทคโนโลยีปัจจุบันบรรจุพลังมหาศาลลงบนแผ่นบางๆได้แถมประหยัดค่าน้ำมันแม้มันจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ช่วงต่อไปของรายการจะออกแบบปีกอย่างไรจึงจะเหินได้ในสายลม ทำอย่างไรจึงจะบินได้เหมือนนก วิศวกรพยายามเลียนแบบนกมาหลายศตวรรษ และได้ผลหลายแบบ การบินให้สูงขึ้นเป็นความท้าทายประจำวันของบริษัทแห่งหนึ่งชื่อว่า Wishwing นักเล่นเครื่องร่อน สองหมื่นสามพัน คนบินออกจากศูนย์ที่แคลิฟอร์เนียตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ทุกคนเกิดมาเพื่อเหินเวหา เครื่องร่อนหนึ่งเครื่องประกอบด้วยชิ้นส่วน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้น ชิ้นส่วนหลักก็คือปีก โครง ตัวเชื่อมเล็กๆนับร้อยสายไฟและก็รอก หากเกิดบกพร่องในชิ้นใดชิ้นหนึ่งเครื่องร่อนก็อาจจะพุ่งลงสู่พื้นดินแย่หน่อย การผลิตเริ่มจากปีกก่อน Wheels Wing ใช้แดครอนทำปีก มันเป็นสิ่งทอที่แข็งทำจากเส้นโพลีเอสเตอร์ซึ่งทนต่อการยืดและอากาศผ่านไม่ได้ ทุกอย่างสำคัญถ้าคุณอยากบินได้เหมือนนกอินทรี มีการสร้างแบบขึ้นก่อนโดยคอมพิวเตอร์ วัดสัดส่วนและก็ตัดออกเป็นชิ้นๆ แดครอนที่ตัดออกมาก็จะเป็นส่วนล่างหรือบริเวณข้างใต้ปีกของเครื่องร่อน ด้านบนของปีกใช้สิ่งทอที่แข็งแรงกว่า มันจำเป็นเนื่องจากด้านนี้ของปีกต้องรับแสงแดดและลม ไมล่าคือวัสดุที่เหมาะที่สุดสิ่งทอนี้ใช้ในยานอวกาศชุดนักบินอวกาศและว่าว เครื่องร่อนต้องเสริมบางส่วนที่ต้องการความแข็งแรง โดยใช้วัสดุหลายชั้นมาเย็บติดกันด้วยวิธีโบราณ แต่เครื่องร่อนจะเหินไม่ได้ด้วยปีกหนัก ยี่สิบห้า ปอนด์เพียงอย่างเดียวต่อไปคือโครงหรือลำตัวของเครื่องร่อน มันรองรับปีกและนักเหินด้วยน้ำหนักราว สองร้อยเจ็ดสิบห้า ปอนด์ ตัวโครงยาว เจ็ดสิบ ฟุตทำด้วยอลูมิเนียมและคาร์บอนชนิดเบาสำหรับสร้างเครื่องบิน ก่อนอื่นตัดกระดูกงูหรือแกนกลางลำตัวของเครื่องร่อนตามความยาว กระดูกงูถูกเชื่อมติดกับท่อซึ่งปลายหุ้มตะกั่ว ชื่อของมันมาจากความจริงที่ว่าลมจะโดนเครื่องร่อนที่จุดนี้ก่อน แกนขวางแต่ละข้างจะยื่นออกไปจรดปลายท่อหุ้มตะกั่ว มันช่วยในการทรงตัวและการลดการโคลงของเครื่องร่อน และมันจะเหินได้อย่างไรนุ่มนวลขึ้นอีกด้วยโลหะเส้นยาวที่ใช้ตรึง นั่นคืออลูมิเนียมเส้นโค้งยาวที่ยึดปีกให้ติดแน่นกับโครง เพื่อให้ได้ความโค้งที่พอดีคนงานจะโค้งเส้นอลูมิเนียมไปตามแม่แบบ แค่นี้ยังไม่ช่วยคุณไปไกลได้ถ้าไม่มีเครื่องบังคับทิศทาง โลหะรูปสามเหลี่ยมเรียกว่าโครงบังคับถูกยึดเข้ากับกระดูกงูและควบคุมทิศทางโครงบังคับนี้มีตัวช่วยเรียกว่าระบบตัวแปรทางเรขาคณิตหรือ วี จี สายลวดของมันช่วยปรับการเหยียดและโค้งของปีกในขณะกำลังร่อน เมื่อสายลวด วี จี ถูกดึงจนตึงปีกก็จะกางออกและตึง ช่วยเพิ่มความเร็วและศักยภาพของการร่อน เมื่อสายลวดหย่อนปีกก็จะค่อยๆหุบ เพิ่มแรงดึงและทำให้ช้าลง ง่ายต่อการบังคับ สมบูรณ์แบบในการลงจอดและเหินขึ้น เมื่อมีชิ้นส่วนครบแล้ว ก็ถึงเวลาประกอบเข้าด้วยกัน เริ่มที่ปีกก่อน ต่อไปคือการสอดโครงเข้าไปในนกตัวนี้ ในภาพเราจะเห็นโครงบังคับด้วย ลวดที่ยึดโครงกับปีกถูกสอดเข้าซองขนาดพอดี และในที่สุดปีกก็ถูกติดเข้าไปกับปลายรูปกรวยหรือส่วนบนสุดของกระดูกงู หลัง ห้าสิบ ชั่วโมงของการผลิตเครื่องร่อนน้ำหนัก เจ็ดสิบ ปอนด์ก็พร้อมสำหรับการทดลองบิน ในการสร้างเครื่องร่อนแบบโหนไม่ต้องใช้อากาศแม้แต่น้อย แต่บางคนเหินขึ้นไปได้ไกลถึงสามไมล์ หลังจากเหินอยู่ในกระแสลมแรงเหนือทิวเขาแบร์นาร์ดิโน นักร่อนผู้นี้ก็ยกนิ้วให้ ด้วยเครื่องร่อนแบบโหนผู้ผลิตและผู้ชอบความตื่นเต้นก็พบวิธีที่จะบินไปกับนก